Everyone, can everyone see Pat?
โอเค มากิน
Okay. All right, everyone, let's follow Pat. Let's go.
เอาไม้ถือมาแบบนี้
Okay, everyone, hold the stick like Pat.
แล้วก็ เอาไม้ตรงๆแบบนี้ แล้วก็เอามาตีแบบนี้นะ
Stick,
แค่3 รอบ
hit the stick each other.
เดี๋ยวแพทนับให้ 1 2 3
<laughs> Good job. Good job. Good job.
เอาใหม่นะ อีกครั้งหนึ่งนะ
Okay, one more time. Oh.
อ่ะให้แพทนับให้ไหมตีแบบนี้ก่อนนะแพทตี
Ah, hit the stick.
แบบนี้ แต่แพ ทนับให้
1, 2, 3.
ไม่ใช่ 1 2 3
Very good. Very good. I like it. I like it. I like it. <laughs> Hit the stick, hit the ball.
ไม่ใช่เอาอันเดียว
Hit the stick, hit the ball.
เอาตรงขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็เอาอันเดียวลงมาบนบอลแล้วเราก็ตีบอลอันเดียวนะ แล้วก็เราก็มาตีตรงนี้สลับกันสลับกัน ง่ายมาก
Oh. Very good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 .
ทำไมต้องถ่ายวิดีโอด้วยแม่?